遥遥无期的守候，飞腾月中，似红火，如心海去你的身影。当我心愿，心不情愿，难以开口的思念之情，在此地相入无声的歌。
อีกอึดใจเดียวนะคะกำลังจะเริ่มแล้ว ตอนนี้เนี่ยเราถ่าย เดี๋ยวตอนเราเริ่มนะคะสำหรับซีรีส์ ถ่ายได้นะคะอัดคลิปได้ แต่ขออนุญาตยังไม่โพสต์ลงนะคะ อีกนิดนะคะ สามารถถ่ายคลิปได้นะคะ แต่ขออนุญาตอย่าเพิ่งโพสต์ลงนะคะ เราอยากให้ท่านอื่นๆได้ชมพร้อมกันในเวลา ออกของรายการนะคะ จ้า
อย่าตกใจครับหากเกิดเหตุฉุกเฉินโปรดใช้ทางออกที่ใกล้ที่สุดท่านจะพบกับป้ายทางหนีไฟ วิ่งไปตามลูกศรจนพบประตูหนีไฟ ซึ่งจะพาท่านออกสู่ภายนอกอาคารอย่างปลอดภัยครับบ๊ายบาย มีความสุขในการชมภาพยนตร์นะครับ